สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ซึ่งเราก็จะมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์แบบนี้ทางช่อง film20 ที่นี่แหละครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยและกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่น่ารักโดเนทมาสนับสนุนรายการของเรานะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณภูนศักดิ์ครับโดเนทมา 67 บาท คุณฐานะนัน20 บาท คุณเอื้อมแข 100 บาท คุณกิติศักดิ์ 2 บาท คุณไกลภพ10 บาท คุณวราวุธ25 บาท คุณนฤกร 70 บาท และคุณสุ่ม 30 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนนะครับที่อยากจะร่วมสนับสนุนในการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยครับ เอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่า และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 11 กรกฎาคม 2022 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่แอนิเมชันกันก่อนครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ Minions Rise of Gru หนังมินเนี่ยนภาคที่ 2 กับเรื่องราวการตามหาความฝันของหนุ่มน้อยกรู และเหล่าบรรดาลูกสมุนตัวสีเหลืองสุดป่วน โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 80-85 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 399.8 ล้านเหรียญแหมรายได้ถือว่าแรงเลยทีเดียวครับสำหรับมินเนี่ยนในภาคนี้ หนังทำกำไรได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉายนะครับ นี่ผมก็ยังแปลกใจอยู่ว่า Universal ทำอะไรอยู่ฮะทำไมถึงเพิ่งปล่อยภาคต่อของ Minions มานะครับ ทั้งที่ภาคแรกเนี่ยทำรายได้ไปถึง 1,159 ล้านเหรียญเลยนะครับ นี่เป็นแอนิเมชันพันล้านนะครับ แต่ทาง Universal เว้นระยะห่างถึง 7 ปีครับ ถึงปล่อยภาค 2 ออกมา ก็ต้องมาลุ้นกันดูครับว่าภาคนี้จะทะลุพันล้านได้อีกหรือเปล่าครับ ส่วนเรื่องนี้รายได้นิ่งแล้วนะครับกับ Jujutsu Kaisen Zero The Movie มหาเวทผนึกมารแอนิเมชันแอคชั่นแฟนตาซีจากประเทศญี่ปุ่นครับที่กำลังเข้าฉายในบ้านเราในขณะนี้ แต่ว่าต่างประเทศฉายไปตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาปี 2021 แล้วครับ ซึ่งตอนนี้รายได้นิ่งแล้วนะครับ น่าจะจบอยู่ที่ 189.3 ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็รายได้นิ่งแล้วเช่นเดียวกันนะครับกับ Dragon Ball Super Super Hero สุดยอดแอนิเมชันขวัญใจวัยรุ่นยุค 90 อีกหนึ่งเรื่องครับ โดย Dragon Ball ในภาคนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนครับ และดูเหมือนรายได้จะจบอยู่ที่ 12.1 ล้านเหรียญครับ ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่เป็นรายได้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไปต่อกันกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกับ Elvis ภาพยนตร์แนวดราม่าที่สร้างมาจากชีวิตจริงของ Elvis เพรสลีย์ศิลปินร็อกแอนด์โรลระดับตำนาน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 85 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปทั้งสิ้น 155.1 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อย 170 ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุนดูแล้วถึงแม้ว่ารายได้จะไม่แรงมากแต่ก็น่าจะสามารถเอาตัวรอดไปได้ครับสำหรับ Elvis ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Black Phone สายหลอนซ่อนวิญญาณ ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์กับเรื่องราวของเด็กหนุ่มวัย 13 ปีที่ถูกจับตัวมาขังไว้ในห้องใต้ดิน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 16-18 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 99.1 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ทำกำไรสบายหายห่วงไปแล้วนะครับ และก็จะเข้าฉายในบ้านเราสัปดาห์นี้ครับวันที่ 13 กรกฎาคม ส่วนเรื่องนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับสำหรับ Light Year ภาพยนตร์แอนิเมชัน spin-off จากจักรวาล Toy Story ครับ ที่ดูเหมือนว่าภาคนี้จะแป๊กซะแล้วครับ โดย Light Year เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไปมากถึง 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 204.5 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อย 400 ล้านเหรียญนะครับ ถึงจะคุ้มทุน ดูแล้วมีแววเจ๊งสูงครับ รายได้น้อยเกินคาดจริงๆครับเรื่องนี้ ทั้งที่แฟนคลับของ Toy Story เยอะนะครับ Toy Story ภาค 3 ภาค 4 เนี่ยทำรายได้ทะลุพันล้านทั้งสองภาคก่อนหน้านี้เลยนะครับ แบบนี้ทาง Pixar และก็ดิสนีย์น่าจะต้องปรับแผนกันใหม่ครับ spin-off น่าจะไม่ work สำหรับ Toy Story ครับ กลับไปเล่าเรื่องราวของของเล่นแบบเดิมน่าจะดีกว่าครับ ส่วนเรื่องนี้รายได้ก็เริ่มจะนิ่งเลยครับกับ Shin Ultraman เรื่องราวการต่อสู้เพื่อปกป้องโลกจากสัตว์ร้ายจากต่างดาวของซูเปอร์ฮีโร่ร่างยักษ์จากญี่ปุ่น โดย Shin Ultraman เข้าฉายในประเทศญี่ปุ่นไปเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 30 ล้านเหรียญ รายได้น่าจะหยุดอยู่ประมาณเท่านี้แล้วนะครับสำหรับ Shin Ultraman ส่วนเรื่องนี้ยังเก็บรายได้เพิ่มได้อีกครับกับ Everything Everywhere All at Once ซือเจทะลุ multiverse ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของซูเปอร์สตาร์จากฝั่งเอเชียมิเชลโย โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนแล้วนะครับ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 25 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 93 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ได้กำไรไปนานแล้วนะครับ แต่ก็มาลุ้นกันว่าจะถึง100 ล้านเหรียญหรือเปล่าครับ ส่วนเรื่องนี้รายได้ก็ยังคงขยับอยู่นะครับกับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness หนังเดียวภาคที่ 2 ของหมอแปลกครับที่ลงทาง Disney Plus ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าแฟนๆก็ยังช่วยดันครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 953.4 ล้านเหรียญ เก็บรายได้เพิ่มจากสัปดาห์ล่าสุดมาอีก 2 ล้านเหรียญนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะฮะถ้าได้ฉายจีนหรือว่าทาง Disney Plus เลื่อนกำหนดฉายไปให้ช้ากว่านี้อีกนิดนึงครับ รายได้อาจจะทะลุพันล้านเหรียญได้ครับสำหรับ Doctor Strange ในภาคนี้ ไปต่อกันที่หนังพันล้านครับกับ Top Gun Maverick Top Gun เนี่ยล่าสุดเหมือนจะมีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องลิขสิทธิ์การใช้ชื่อ Top Gun เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเคลียร์กันลงตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าเคลียร์กันไม่ลงตัวเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าภาคต่อไปจะไม่ได้ใช้ชื่อว่า Top Gun นะครับ ถ้าอย่างนั้นมันก็คงแปลกๆนะฮะ แต่ดูแล้วน่าจะเคลียร์กันได้ครับ เพราะว่าเงินถึงอยู่นะฮะเรื่องนี้ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 170 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 1,183.6 ล้านเหรียญ รายได้ยังแรงอยู่นะครับ สัปดาห์ล่าสุดกวาดมาเพิ่มอีกประมาณ 70 กว่าล้านเหรียญเลยทีเดียว ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2022 ครับ เป็นหนังเรื่องแรกในปี 2022 ที่ทำรายได้ทะลุหลักพันล้านได้ และเป็นหนังพันล้านโดยที่ไม่ต้องเข้าฉายในประเทศจีนด้วยครับ ส่วนเรื่องนี้ก็พยายามไล่จี้อยู่ครับกับ Jurassic World Dominion บทสรุปไตรภาคของหนัง Jurassic World แฟรนไชส์หนังไดโนเสาร์อันดับหนึ่งของโลกครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 185 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 876.4 ล้านเหรียญเก็บรายได้เพิ่มสัปดาห์ล่าสุดมาอีกประมาณ 50 ล้านเหรียญครับคาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าน่าจะทะลุ 900 ล้านเหรียญได้นะครับสำหรับ Jurassic World แต่จะสามารถขึ้นไปแซง Doctor Strange หรือว่า Top Gun ได้หรือเปล่าเนี่ยต้องมาลองลุ้นกันดูครับ มาถึงภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในสัปดาห์นี้ครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder ด้วยรักและอัศนีหนังเดียวภาคที่ 4 ของทอเทพเจ้าสายฟ้าที่ยังคงความสนุกสนานโบ๊ะบ้าตามแบบฉบับของไทก้าไวติตีโดยทอในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมใช้ทุนสร้างไปมากถึง 250 ล้านเหรียญนะครับภาคนี้แล้วก็ทำรายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกไปที่ 302 ล้านเหรียญครับถือว่าทำรายได้เปิดตัวดีเลยทีเดียวครับแต่เนื่องจากว่าใช้ทุนสร้างค่อนข้างเยอะครับภาคนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อย 500 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับแต่ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะครับสัปดาห์หน้าน่าจะสามารถทำรายได้คุ้มทุนได้แต่ว่ารายได้เนี่ยจะขึ้นไปสูงขนาดไหนอันนี้น่าลุ้นครับเพราะว่าทอเนี่ยยังไม่เคยมีหนังพันล้านเป็นของตัวเองเลยนะครับทั้งที่เป็น Original Avenger รุ่นแรกเลยนะครับไอรอนแมนมีแล้วนะครับกัปตันอเมริกาก็พันล้านไปแล้วแล้วก็เฟสหลังๆอย่าง Black Panther กัปตัน Marvel Spider-Man เนี่ยเขาก็แซงไปพันล้านเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทอเนี่ยสมควรจะต้องพันล้านได้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่แฟนๆ MCU ผูกพันมาตั้งแต่เฟสแรกนะครับภาคนี้ต้องมาลุ้นกันดูครับว่าสุดท้ายแล้วจะทะลุพันล้านได้หรือเปล่ากับ Thor Love and Thunder ครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับสัปดาห์นี้มีเข้าฉายอยู่ 2 เรื่องนะครับเริ่มจากเรื่องนี้ครับผ้าผีบอกที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 7 ล้านบาท ปิดท้ายกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับมนต์รักวัวชนที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 6 ล้านบาทครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 11 กรกฎาคม 2022 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับและสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง